ค่ะ ตอนนี้นะคะแถวที่สิบนะคะ เรามาถึงช่องสุดท้ายนะคะของแถวที่สิบนะคะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะจบแถวที่สิบที่โซ่สี่นะคะ ตรงนี้นะคะ จบแถวที่สิบนะคะ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ควักธรรมดาค่ะที่ช่องที่สองนะคะ ที่เราควักธรรมดาไว้ตอนเริ่มต้นนะคะ สอง สองหลักนะคะ เราจะควักธรรมดาที่ช่องนี้นะคะ ก็คือก่อนหลักที่ ก่อนหลักที่สองนะคะ ก่อนหลักที่สองนะคะ ควักธรรมดามาเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่สิบนะคะ ได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่สิบเอ็ดนะคะ แถวที่สิบเอ็ดเราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ สองหลักค่ะ ในช่องเดียวกัน หนึ่งค่ะ สองค่ะ โซ่ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ โซ่สี่ อ๋อ อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้เราจะโซ่หนึ่งนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอค่ะ ที่หลักแรกค่ะ หลักนี้ ที่ช่องแรก ช่องแรกก็คือก่อนหลักที่หนึ่งค่ะ ช่องนี้ค่ะ หนึ่งหลักค่ะ พอหนึ่งคอหนึ่งหลักนะคะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ ช่องถัดไปก็คือช่องระหว่างหลักที่หนึ่งกับหลักที่สองนะคะ ช่องนี้นะคะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องถัดไปหนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไป หนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องสุดท้ายช่องนี้นะคะ ช่องสุดท้ายคือช่องที่อยู่หลังหลักหลักที่ห้านะคะ หลักสุดท้ายหลักนี้ จะทำให้แถวนี้ อ่า เดี๋ยวควักธรรมดาโซ่หนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ แถวนี้นะคะ แถวที่สิบเอ็ดนะคะ จะทำให้จากแถวที่สิบนะคะ เราพอหนึ่งคอทั้งหมดห้าหลักนะคะ พอแถวที่สิบเอ็ดเราจะได้หกหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ได้หกหลักนะคะ ได้แบบนี้ ต่อไปนะคะ เราก็โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอที่ช่องแรกก่อนหลักที่หนึ่ง หนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไป หนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะหนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะหนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะหนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องถัดไปช่องนี้ช่องนี้คือช่องสุดท้ายนะคะช่องสุดท้ายหลังจากช่องหลังจากหลักที่ห้านะคะพอหนึ่งคอหนึ่งหลักค่ะ โซ่หนึ่งค่ะ ควักธรรมดาค่ะที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะแถวที่สิบเอ็ดนะคะ เราจะถักแบบนี้วนไป พอหนึ่งคอนะคะหนึ่งหลักแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะขั้นด้วยโซ่หนึ่งนะคะทุกทุกช่องเลยนะคะไปจนครบดอกนะคะเสร็จแล้วหลังจากเสร็จหนึ่งดอกนะคะเราก็จะขั้นด้วยโซ่สี่นะคะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปแล้วก็เริ่มดอกถัดไปเลยนะคะแบบนี้เราจะถักแบบนี้นะคะวนไปจนครบรอบแถวนะคะแถวที่สิบเอ็ดนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อแถวเรามาดูตอนช่วงสุดท้ายของแถวที่สิบเอ็ดแล้วก็ต่อแถวที่สิบสองกันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่สิบเอ็ดนะคะเรามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะของแถวที่สิบเอ็ดนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นช่องสุดท้ายของแถวที่สิบเอ็ดเดี๋ยวเราจะจบแถวที่สิบเอ็ดแล้วก็ต่อแถวที่สิบสองกันเลยนะคะ แถวที่สิบเอ็ดเราจะจบที่โซ่สี่ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะควักธรรมดาค่ะที่ บนหลักที่สองนะคะหนึ่ง สองช่องนี้ก็ได้นะคะ ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ จบแถวที่สิบเอ็ดนะคะได้แบบนี้ต่อไปจะเป็นแถวที่สิบสองนะคะแถวที่สิบสองเราจะ เริ่มต้นที่พลิกกลับด้านมาด้านนี้นะคะพลิกเข้ามาด้านในนะคะแบบนี้ อีกด้านหนึ่งแล้วก็ควักธรรมดาค่ะที่ช่องนี้เลย สองหลักค่ะในช่องเดียวกันหนึ่งค่ะ สองค่ะ สองหลักนะคะเสร็จแล้วพลิกกลับมาค่ะ พลิกกลับมานะคะพอหนึ่งคอค่ะที่ช่องแรกช่องนี้ค่ะช่องแรกช่องนี้ หนึ่งหลักค่ะ โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะหนึ่งหลักค่ะ โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะช่องนี้นะคะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปค่ะ เราจะพอหนึ่งคอนะคะทุกช่องเลยนะคะหนึ่งหลัก แล้วก็ควักเอ่อโซ่สามควักธรรมดาที่ตัวมันเองเพื่อทำตุ่มนะคะเพื่อทำติ่งนะคะ หนึ่งสองสาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไป โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ ช่องสุดท้ายนะคะจะเป็นช่องนี้ค่ะช่องที่ หลังจากช่องที่หกเอ้ยหลังจากหลังจากหลักที่หกนะคะ แถวที่สิบเอ็ดนะคะเราจะได้หก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหลักนะคะแถวที่สิบสองนะคะ เราจะได้เจ็ดหลักนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้คือหลักที่เจ็ดจะอยู่ตรงนี้ ถ้าใครไม่ครบหลักแถวถัดไปจะไม่จะไม่ไม่ไม่ตรงกันนะคะ จะไม่ลงตัวค่ะ ค่ะเสร็จแล้ว หลักที่เจ็ดเสร็จแล้วนะคะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้ แล้วก็เริ่มช่องถัดไปเลยค่ะพอหนึ่งคอที่ช่องแรกช่องนี้ค่ะ โซ่สาม ควักธรรมดาค่ะที่ตัวมันเอง เราจะถักแบบนี้นะคะวนไปทุกดอกเลยนะคะจนครบแถวนะคะแถวที่สิบสองค่ะเราจะถักแบบนี้วนไปจนครบแถวแถวที่สิบสองนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูต่อแถวที่สิบ เรามาดูตอนจบของแถวที่สิบสองแล้วก็ต่อแถวที่สิบสามกันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะวนไปเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะแถวที่สิบสองนะคะแถวที่สิบสองนะคะเรามาถึงจุดสุดท้ายนะคะของแถวที่สิบสองตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเจ็บเดี๋ยวเราจะจบแถวที่สิบ แถวที่สิบสองนะคะแล้วก็ต่อแถวที่สิบสามกันนะคะ ตอนนี้ก็จบแถวที่สิบสองนะคะเราจะควักธรรมดาที่ช่องนี้เลยนะคะ หลักนี้เลยนะคะควักธรรมดาตรงนี้เลยค่ะ เชื่อมต่อนะคะแถวที่ สิบสองค่ะ โอเค ได้แบบนี้นะคะจบแถวที่สิบสองจะได้แบบนี้ค่ะต่อไปจะเป็นแถวที่สิบสามนะคะ แถวที่สิบสามเราจะเริ่มต้นที่ แถวที่สิบสามนะคะเราจะเริ่มต้นที่ควักธรรมดาที่ช่องแรกที่หลักที่หนึ่งค่ะหลักนี้ คล้องจากด้านหลังนะคะควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่หนึ่งค่ะ หลักนี้นะคะ โซ่ สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ข้ามไปหนึ่งหลักค่ะ ไปควักธรรมดาหลักที่สามค่ะ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้ามไปหนึ่งหลักค่ะ ไปควักธรรมดาที่หลักที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลักที่ห้านะคะ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ข้ามหลักถัดไปนะคะ ไปควักธรรมดาหลักสุดท้ายหลักที่เจ็ดค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แถวที่สิบสามนะคะ ได้แบบนี้ ต่อไปค่ะ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ควักธรรมดานะคะ คล้องจากด้านหลังค่ะ หลักที่หนึ่งของช่องของดอกถัดไปค่ะ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ข้ามไปหนึ่งหลักค่ะ ข้ามหลักที่สองไปนะคะ ไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่สามค่ะ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ข้ามหลักที่สี่ไปค่ะ ไปควักธรรมดานะคะ คล้องจากด้านหลังหลักที่ห้าค่ะ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะ ข้ามหลักที่ห้าไป ข้ามหลักที่หกค่ะ ไปควักธรรมดาคล้องจากด้านหลังหลักที่เจ็ดค่ะ ของดอก ค่ะ ของดอกเดียวกันนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ แถวที่สิบสามนะคะ นี่ดอกที่หนึ่ง นี่ดอกที่สองนะคะ โซ่สี่ เราจะถักแบบนี้นะคะ วนไปจนครบรอบแถวนะคะ แถวที่สิบสามนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่สิบสาม แล้วก็ต่อแถวที่สิบสี่กันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่ แถวที่สิบสามนะคะ เรามาถึงจุดสุดท้ายนะคะ ของแถวที่สิบสามนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจะจบแถวที่สิบสามนะคะ ด้วยโซ่ โซ่สี่ค่ะ หนึ่ง หนึ่งค่ะ สอง สาม สี่ค่ะ โซ่สี่นะคะ ควักธรรมดาที่ช่องนี้นะคะ ช่องก่อนที่จะเป็นโซ่นี้นะคะ จะมีช่องอยู่ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เราเชื่อมต่อแถวที่สิบสาม ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปจะเป็นแถวที่สิบสี่นะคะ แถวที่สิบสี่เราจะเริ่มต้นที่ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ สองหลักในช่องเดียวกันค่ะ หนึ่ง สองค่ะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สามนะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไป โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ เราจะ ถัก โซ่สามนะคะ ทุกช่องไปเลยนะคะ ไปจนครบแถวนะคะ จนมาถึงช่องนี้ช่องสุดท้ายนะคะ โซ่สามนะคะ วนไปจนครบแถวนะคะ โซ่สามควักธรรมดาที่ช่องถัดไปนะคะ วนไปจนครบแถวนะคะ แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่สิบ สี่ แล้วก็ต่อแถวที่สิบห้ากันอีกทีนึงนะคะ สำหรับตอนนี้แถวที่สิบสี่นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ แถวที่สิบสี่นะคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ตรงนี้นะคะ เรามาถึง มาถึงช่องสุดท้ายนะคะ ของแถวที่สิบสี่ เราจะจบแถวที่สิบสี่ด้วย โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ควักธรรมดาค่ะที่ หลักที่สองนะคะ หนึ่ง สอง หลักที่สองนะคะ ที่เรา ที่เราควักธรรมดาไว้นะคะ หลักที่สองของช่องสุดท้าย ช่องแรก ตอนเริ่มต้นนะคะ ก็จะได้แบบนี้ เชื่อมต่อแถวที่สิบสี่ เสร็จแล้วได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเป็นแถวที่สิบห้านะคะ แถวที่สิบห้าเราจะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปช่องนี้เลยค่ะ สองหลักค่ะในช่องเดียวกัน หนึ่งค่ะ สองค่ะ สองหลักนะคะในช่องเดียวกัน โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ อันนี้คือเริ่มต้นแถวที่ห้า แถวที่สิบห้านะคะ เริ่มต้นแถวที่สิบห้าเราจะควักธรรมดาที่ช่องถัดไปสองหลักนะคะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปสองหลักเสร็จแล้วแล้วก็โซ่สามนะคะ แถวที่สิบห้า โซ่สาม เสร็จแล้วก็โซ่สามค่ะ สอง สาม ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ควักธรรมดาที่ช่องถัดไปค่ะ โซ่สาม สำหรับแถวที่สิบห้านะคะ เราจะโซ่สามนะคะ เราจะโซ่สามแบบนี้ วนไปจนครบรอบแถวนะคะ แถวที่สิบห้านะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนจบของแถวที่สิบห้าแล้วก็ต่อแถวที่สิบหกกันอีกทีนึงนะคะสำหรับตอนนี้นะคะก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะ